วันนี้พี่ลักกี้จะมาแกล้งพี่โคนันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้พี่ลักกี้จะมาแกล้งตามคนดูท่านหนึ่งเขาขอมานะคะ น้องเขาขอมาว่า อยากให้พี่ลักกี้ใส่ร้ายพี่โคนันว่ามีสาวแล้ว ก็บอกว่าไม่โอเคแล้วก็ออก map ไป <laughs> น้องเขาน่าจะเขียนผิดนะคะ ทุกคนความหมายก็คือ อยากให้พี่ลักกี้แกล้งใส่ร้ายพี่โคนันว่ามีผู้สาวแล้ว หลังจากนั้นก็ให้พี่ลักกี้แกล้งทำเป็นงอนแล้วก็กดออกจากเกมไปนะคะ เขาน่าจะแนะนำประมาณนี้ แต่น้องเขาเขียนผิด ไม่เป็นไรพี่ลักกี้อ่านออกอยู่แล้ว <laughs> โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเชิญพี่โคนันมาแกล้งกันเลย นี่พี่โคนันเข้ามาแล้วนะคะ แหมเปิดตัวมาอย่างเท่เลย <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไมค์คุยกับพี่โคนันกันเลย ฮัลโหลเธอ
<laughs>
แหมยังมีหน้าขำเลยเนาะยังไม่รู้ตัวหรือไงว่าจะโดนแกล้ง <laughs> เธอวันนี้เขามีอะไรจะถามเธอด้วย เธอไม่ต้องแก้ตัวนะเขารู้ไปหมดแหละ
เธออะไรของเธอเนี่ยทำไมเธอรีบกดจังเลย
เอาก็เขามีอะไรจะถามเธอไง เขาก็เลยรีบกดอยากรู้เร็วๆ
เธอ หรอจะถามอะไรเขาเนี่ย
เธอมีผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหม และเธอมาโกหกเขา
ฮะเดี๋ยวเขาไปมีตอนไหนอะ
เขารู้แล้วกันนะว่าเธอมีผู้หญิงคนอื่น และเธอมาโกหกเขา เธอทำอย่างนี้ได้ไง
แล้วเขาไปมีตอนไหนอะเขายังไม่รู้เลย
ไม่รู้ได้ไง ก็เขารู้อยู่นี่ไงว่าเธอไปมีผู้หญิงคนอื่น เธอแชทคุยกับคนอื่นด้วย ทั้งที่เธอมีเขาอยู่อ่ะ เธอทำอย่างนี้ได้ไงคนนั้น
เอ้าเดี๋ยวไม่ใช่ละอยู่ๆก็มาผิดเฉยเลยตอนเช้าเรายังคุยกันดีๆนะทำไมตกเย็นมามันเป็นอย่างนี้อะ
โอ้คนนั้นทำอย่างนี้ไม่ได้นะเธอ
เอ้าเดี๋ยวมันไม่ใช่เขาไปคุยตอนไหนยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ได้ไงยังบอกคิดถึงกันอยู่เลย
เอาแล้วใครเอามาเป็นยังไงอะคนที่คนนั้นคุยด้วยคนนั้นพูดด้วยอะ
เขารู้ละกันแหละนะเขาเห็นอยู่ตลอดเลย ว่าเธอแอบไปหากันด้วย
แอบไปหาด้วย
ใช่ ทั้งที่มีเขาอยู่ เธอไปหากันแล้วเธอก็ไปเล่นเกมด้วยกันด้วย เธอจะไปไหน
<laughs> ตอนไหนวะยังไม่รู้เลยเธอมาใส่ร้ายเขาแล้วเธอไปรู้มาจากไหนเนี่ย
มีคนมาบอกเขาว่าเธอมีผู้หญิงคนอื่นแล้วมาโกหกเขาแล้วมาคบกับเขา และผู้หญิงคนนั้นเธอก็คบมานานมากคบก่อนเขาด้วย
ใครวะคนที่มาบอกไอ้คนนั้นมันเป็นใครอะที่มาบอกเนี่ย
ก็บอกแล้วกันเขาบอกว่าห้ามบอกโคนันนะ
มันไม่ใช่ไม่มีจะมีได้ไงเนี่ย
เขามีหลักฐานด้วย เธอจะไปไหนเนี่ย เธอทำตัวอย่างเงี้ย เธอมีจริงใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เธอมีจริง
<laughs> มีจริงอะไรไม่มี
เธอพูดความจริงนะเธอ คือเขารู้มาหมดแล้ว เขาเสียใจ เขาเสียใจมากๆอันเนี้ยเขาจะร้องไห้แล้ว
<laughs> ตอนแหล <laughs> ร้องไห้อะไรของเธอเนี่ยร้องไห้ทิพย์หรือเปล่า
ไม่ได้ร้องไห้ทิพย์เขาพูดจริงเธอไปทำอย่างนี้ได้ไงเธอมีผู้หญิงคนอื่นและเธอมาคบกับเขาทำไม
อะไรของเธอเนี่ยโอ้ยเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเนี่ยหันหลังอย่างเงี้ยมีแน่นอน
เอ้า เดี๋ยวหันหลังก็ไม่ได้คือหันหลังไม่ได้เลย
ไม่ต้องหันหน้ามาคุยกันเธอจะสบตาไม่ใช่เธออย่าหันหลังใส่เขา
อ้าว แล้วสบตาไม่ได้เหรออย่าสบตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ไม่ตลกจริงจังนะนี่เธอ้
โอ เธอก็ยิ้มหน่อยดีชีวิตเธอจะมีแต่ความทุกข์หรือไงวะเธอก็ทำให้มันมีความสุขหน่อยดิ
โหเธอมีผู้หญิงคนอื่นขนาดนี้ให้เขามีความสุขได้ไงเธอแอบไปคุยกันตอนไหนเขายังไม่รู้เลยมารู้ทีหลังอะว่าเขาเป็นมือที่สองอะ
อ่ะ เออโอเคเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกความจริงเลยแล้วกันคือว่า ผู้หญิงที่เขาคุยด้วยอ่ะ ไม่มี
แม่ตกใจหมดเลยคิดว่ามีถ้ามีเดี๋ยวเขกหัวให้โนไปเลยเธอคิดตั๋วเขา
<laughs> คิดตั๋วอะไรวะเขาไปคิดตั๋วเธอตอนไหนเนี่ย
ไม่เธออะคิดตั๋วเขาเธอมีผู้หญิงคนอื่นแล้วเธอมาโกหกเขาได้ไงเนี่ย
เขาจะคิดตั๋วเธอได้ไงก็ในเมื่อเขารักแต่เธอแล้วเขาจะไปมีผู้หญิงคนอื่นได้ไง
ไม่ยังไงเธอก็มีเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ได้อยู่กับเธอเขาไม่ได้เล่นเกมกับเธอด้วย
เฮ้ย มนุษย์แฟน
ไม่เห็นเดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นโทรหาสตอรี่ก็ไม่เห็นโพสต์เลย
เออดีเลยเยี่ยมเลยเอาเข้าไปตรง story มาแล้วอยู่ไกลกันนิดหน่อยระแวงเธอ
เขาพูดคุณ
ไปแอบมีกิ๊กใช่ไหมเธอไปแอบคุยกับคนอื่นใช่ไหม Facebook เธอก็มีอ่ะเธอก็รู้
Facebook ก็คือ Facebook แล้วก็มีไลน์มีอะไรไงบางคนเขาไม่เล่น Facebook ไงเขาโกหกไง
โอ้ยอะไรของเธอเนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่ได้คุยกับใคร
ไม่เธอคุยกับคนอื่นดูเธอทำอย่างนี้เธอคุยกับคนอื่น
เอามันไม่ก็แค่เข้าร่มอ่ะตรงนั้นมันแดด
ไม่เธอมีคนอื่นได้ไหมเธอสารภาพมาเดี๋ยวนี้เขาบอกให้เธอพูดความจริงไง
โอ้ยก็มันไม่มีก็คือไม่มีไหมแล้วเธอจะมาสร้างเรื่องมันขึ้นมาทำไม
เขาไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่กับเธอด้วยเธอ
เชื่อเขาเธอเขาไม่มีเขารักเธอคนเดียวครับ
และก็เดี๋ยวนี้เธอก็ไม่โทรหาเขาด้วยไม่รู้เป็นอะไรโทรหาบางทีก็ไม่รับบ้าง
โอ้มันจะยากอะไรเธอก็เข้าเฟซเขาแล้วเธอก็เอาเฟซเขาอ่ะโทรหาเธอดิ
อ้าวเขาจะให้เขาโทรหาตัวเองทำไมเนี่ย
เอามันก็เป็นเฟซเขาไหมโทรหามันก็เป็นหน้าโปรไฟล์เขาแหละ
มันไม่ใช่ เธอจริงจังนะเนี่ยโอ้
อะไรของเธอเนี่ย
เธอมีผู้หญิงคนอื่น
ไม่มีครับ
ไม่เชื่อเดี๋ยวนี้เด้โทรหาก็ไม่โทร
<laughs> จะบ่นอะไรวะมันไม่มีอ่ะตัวเองก็สร้างเรื่องขึ้นมาให้มันมีอ่ะ
เธอจะเดินไปไหนเนี่ยมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเนี่ยเธอก็หนีอย่างเงี้ยมี
แล้วเขาจะคุยกับเธอได้ไงก็ในเมื่อเขาบอกเขาไม่มีแล้วเธอก็สร้างเรื่องขึ้นมาว่าเขามีกิ๊กมีอะไรมีแฟนคุยกับสาวคนอื่นทั้งๆที่เขาไม่ได้คุยเลยเขาไม่มี
ไม่มีได้ไงแล้วเธอไปไหนล่ะที่ผ่านมาเขาโทรหาเธอยังไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยทำอย่างเงี้ยเธอรำคาญเขาใช่ไหม
เขาไม่ได้รำคาญเธอเขาเหนื่อยใจกับเธอตอนนี้ถ้าเกิดว่ามุดดินได้เขาจะมุดดินหนีเลยเนี่ย
เธอเบื่อเขาเนี่ยเธอต้องหันหน้ามาคุยกับเข่า
ไม ไม่ได้เบื่อก็เธอไม่เข้าใจเขา
เธอต้องหันหน้ามานี่
เอา
เธอมาคุยกับเขาให้รู้เรื่องเธออย่ามาหันตูดใส่เขาเขาไม่ชอบ
เอา
เธอ
เอา
เล่นดีๆจริงจังนะเนี่ยเธอ
เอา
โอ้ยทุกคนพี่ละเหนื่อยจังเลยหันไปหันมาอยู่นั่นแหละห่วย เดี๋ยวก็เขกหัวให้
ก็เขาก็พูดจริงจังไงแต่เธอไม่จริงจังกับเขาเธอก็จริงจังคนเดียวนั่นแหละแต่เธอไม่จริงจังกับเขาเลยก็เขาบอกว่าเขาไม่มีเธอไม่จริงจังอ่ะเธอก็บอกว่าให้มันมีให้ได้
ก็เธอมีจริงอ่ะไม่นะเขาจะพูดไหมล่ะ
มันไม่มี
ไม่เธอมีผู้หญิงคนอื่นเขาไม่อยากคุยกับเธอละ
โอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเธอจำได้ไหมตอนที่เธอเข้า Facebook เข้าไปอ่ะแล้วทีนี้เธอไปเห็นใน Messenger เขาพิมพ์กับสาวพิมพ์กับน้องอ่ะแล้วเธอก็บอกว่าเป็นเมียน้อยเขาเป็นกิ๊กเขา <laughs> แล้วเธอก็จำกัดแชทอ่ะตั้งแต่วันนั้นมานั่นแหละเออแล้วเขาก็ไม่ได้คุยอะไรเลย
ใช่ไหม ใช่เหรอเขาไม่เชื่อแล้วก็ยังไลน์แล้วก็ทางเบอร์โทรไงโทรหากันบอกรักกันก็ยังได้เลยทุกวันเนี่ย
โอเคมาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเธอกลับมาบ้านเขาเดี๋ยวเขาจะขนให้เธอหมดเลยเขาจะขนทั้งไลน์ Messenger Facebook พวกอะไรทวิตทรงทวิตแชร์พวกอะไรต่างๆอ่ะเออเขาจะให้เธอหมดเลยเบอร์โทรเขาจะแกะออกจากมือถือเขาจะให้เธอหมดเลยเขาไม่ใช้เลยก็ได้เนี่ยมือถืออ่ะเขาจะโยนทิ้งเลยก็ได้เพื่อความสบายใจของเธอเอาไหม
อุ้ยทุกคนพี่คนนั้นเขาจะโยนมือถือทิ้งเลยเหรอ <laughs> พี่ลักกี้แค่มาแกล้งเล่นเฉยๆอ่ะเธอ
อะไร
เธอจะดึกทิ้งจริงปะเนี่ย
ก็เธอบอกมาเธอไม่ไว้ใจเขาเธอพูดมาสักขนาดนั้นอ่ะ
โอเคนะคะทุกคนเรามาเฉลยพี่โคนันกันดีกว่าเดี๋ยวพี่โคนันเขาจะเคี่ยงโทรศัพท์ทิ้งซะเปล่า <laughs> เธ
อะไร
อจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
เขาไว้ใจเธอ
มาไว้จงไว้ใจเขาอะไร
ก็เขาเชื่อใจเธอไง
หรอ
ใช่เอาไปไหน เธอ
อะไร
เขามีอะไรจะบอก
บอกว่าอะไร
เขาขอมีผู้บ่าวเพิ่มได้ไหม
อะไรของเธอเนี่ยเธอมาใส่ร้ายเขาเธอมาหาว่าเขามีกิ๊กไม่พอแล้วเธอก็ยังแบบจะไปหาผู้บ่าวใหม่นี่หรอเธอจะหาผู้บ่าวเพิ่มมาอีกคนเหรอ
หยอกหยอกหยอกเมื่อกี้นี่เขามาแกล้งเธอ
หรอเขารู้แล้วแหละว่าเธอมาแกล้งเขา
ใช่ อ้าว
แต่ความจริงแล้วอะเขาก็มีนั่นแหละกิ๊กอ่ะ
อ้าว
พูดเล่นพูดเล่น
เขาไม่เชื่อเธอพูดความจริงใช่ไหม
เอาขอแกล้งคืนหน่อยแกล้งคืนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เธอมีจริงๆแน่ๆเลยเอามาโทรศัพท์อ่ะฝากมาเลย
มัน ไม่มีไม่มีอ่ะถ้าเขามีไอ้พวกที่เขามีเขาคุยด้วยอะเธอก็จำกัดแชทไว้หมดแล้วเขาจะไปคุยด้วยได้ยังไงเขาไม่รู้
จำกัดได้ก็ปลดได้
<laughs> มันไม่ได้เธอ
เอาจริงจังเธอ
เอาจริงจังจริงจัง
เขาเริ่มจะไม่เชื่อใจเธอแล้วตอนนี้ เขาเริ่มรู้สึกว่ามันจะเป็นความจริงแล้วเธอเอาดีๆ
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่าพูดจริงพูดจริงไม่มีไม่มี
มีแน่นะ
อันนี้จากใจใช่จากใจจริงจังจริงจัง
โอเคไม่มีก็ไม่มี
เออโอเค
โอเคทุกคนวันนี้พี่ลักกี้ก็มาแกล้งพี่โคนันเพียงเท่านี้นะคะแต่ก็ดูเหมือนพี่โคนันเขาจะเลิกลักเลิกลักมีจริงแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่มีแต่ขอไปคุยกับกิ๊กก่อน
เอา